โคตรหล่ออ่ะคุณลูกดูสิ อุ้ย
โอ้
ลายซุยหลอกสูงมากนะแม่
มีซูราการาคู
หำไม่ใหญ่เนี่ยผมไม่เล่นด้วยนะฮะ
ไหน
มึงอยู่ไหน
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
มึงอยู่ไหนกูอยู่หน้าแลนเขียวมารับกูหน่อยดิ ได้กูปะเนี่ย
ว่า
มารับกูหน่อยดิหน้าแลนเขียวอ่ะ
ขุนทองคือใครวะพี่
ใครนะ
ขุนทองคือใครวะ
ไม่รู้มึงอยู่ไหนมึงมารับกูก่อนมึงอยู่กับใครอ่ะ
อยู่แหละ แลนเขียวเนี่ย
ไหนอะแล้วยี่เตอร์ทำเฮียได้พาขึ้น
เดี๋ยว
ไหนมึงอ่ะ โอเค
พี่หยกเจอผมเจอกรณีแบบเจอกรณีแบบจาขอบเลยเว้ย
ไป มึงมึงมึงไปร้านเสื้อผ้าดิ
เจอกรณีอย่างจาขอบเลยเว้ยพี่
ทำไมคือไง
ชนแบบชนด้วยกันอะอันเนี้ยชนกันกลางแยกเลยปังไม่ขอเงินผม
เออ นี่เปลี่ยนเสื้อผ้า เมื่อกูออกปล้นดีกว่าแต่ปล้นในร่างเจ๊
เอาดีๆเอาดีๆ
เอาดีๆร่างเจ๊
ไม่มีเงิน กดเงินก่อน
เออว่ะเฮียเฮ้ยกูมี กูมีอยู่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 
นี่ปล้นจริงปะเนี่ย
เอ้ยสัตว์
พรุ่งนี้โดนอุ้มหายไม่เอานะ
เอ้ยไม่หายเลยเฮียเป่าได้ไง
กระเป๋าในโศก รวยซุยหลากหมูกมากแม่ พี่
ว่าไงดอก
รวยซุยหลากหมูกมากแม่
คือเฮียวิ่งป่าหน้าเขาคืออะไรวะเมคเหรอ
ไม่ห้าม ฟังไม่ไหวปะ
คือไหนวะเมคอัพอ่ะ
ไม่เอาปะ
แค่มึงรอแป๊บหนึ่ง
ด้วยไม่ไหวปะ
ชอบ
ชอบหลักคุกลูคุยมาก
ขอบตาดำแป๊บ
ลังปังลูดสูด
คือเฮียแล้วฟังอยู่ดอกจำกูไม่ได้แน่นอนเหี้ย
หลักขุกรวยจุยหลุบขุบหลืมกู้
ดอก อีดอกจำกูไม่ได้หรอกอีดอก
บัตรออนด้วยมึงบัตรออนด้วย บัตรออน
นี่พออีดอกไป
ไม่
แค่เนี้ยเลยอีดอกจำกูไม่ได้หรอก
ปังไม่ไหวปะ
ไปดอกไปแล้ว
ปังมากแม่ รวยคุยสุดๆอ่ะ
อืม อืม
แม่ปล้นมันต้องใช้คนตำรวจอ่ะ
ต่อต่อหนุ่มที่บาร์ก่อนดีกว่ามะ
แม่มันต้องใช้ตำรวจปะ
อืม
ต้องใช้ตำรวจปะ
ไม่ต้องใช้
ไม่ไม่มันมันต้องใช้หมอกี่คน
ไม่เราไม่ได้ฆ่าเขาสิเราแค่ปล้นไถนิดนิดน้อยหน่อย
ปล้นมันต้องไม่เราก็ปล้นทีละห้าร้อย
อืม
เคยคุยหลอกสูบล่ามคุ้มไหม ได้นะแม่
คือเหี้ยอะไรเลยปุยเลยปุย
รวยรวยคุยไงแม่
คือเหี้ยอะไรอีดอก
อืมมามหลับงูบมาก มากแม่
มัมลาบูบ
อืมเนี่ย
คืออะไรเนี่ย
มัน มันเงมางางูมากแม่
ดอก
เฮ้ยเปลี่ยนท่าเดินก่อนแม่ ไม่ไหวปะ
มาสิดอก
ป้าแม่ไม่ไหวปะเดินแบบนี้ไม่ไหวปะ
เคดอกไปเร็ว
โอ้โหเดินแมนมากแม่เดินแมนไปแม่
เออส่งแม่ไงจ๋าดอกเบิกรถ
เดินแรงปะ
เบิกรถดอก
เดินแรงไปปะ
อืมพอดีดอก
ลุยคุยหลอบสูบหลับขุบลำคุ้มมากแม่
เออลำกุมลำกุมปุ๊บปุ๊บ พูดที่อะไรก็ไม่รู้เลยตอนนี้ดอก
ลุยซุยมาก ขึ้นมา
ดอกแล้วมึงจะเอาสามสองมาทำเหี้ยอะไรอีดอกเขาจำทะเบียนได้
เออว่าอีสัตว์
นี่สรุปมึงจะชื่ออะไรอีดอก จะตั้งชื่อว่า
ลิซี่
ลิซซี่งั้นกูลิซสู้โอเคไหม
ไม่กูลิซี่ดวง
อย่า เอาอีดอก
ขึ้นมาแม่ไม่ไหวปะ
แล้วมึงแล้วมึงจะเอารถ
ไม่ แม่เราต้องไปคันนี้ทำฟอร์มเหมือนฟาร์ม
โอเคอีดอกไป
แบบไม่ไหวปะแผนปังไม่ไหวปะ
โอเคค่ะคุณลูก
แผนปังมากแม่โอ้ย
บายลุย เฮ้ยแล้วมึงจะชนทำเหี้ยอะไรเนี่ย
แหลกสุกลาคูมาก แชทขอคำพูดหน่อย
ลูกจะไปไหนเนี่ยคุณลูก
แชทแชทขอคำพูดภาษารู้หน่อยขอภาษารู้หน่อย
ฮะ
ฮะ
เราจะไปไหนกันเนี่ย
ไปผับก่อนแม่
โอเค
เดี๋ยวเดินเข้าไปดูนะว่ามีคนไหม ก้น รวยคุยหลอบขูดล่ำคุ้มมากแม่
อืม
ฟังไม่ไหวค่ะ
มีคนมีรถจอดมีรถจอด หน้าสามสองนะคน คนอยู่ อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โทษนะลูก
โทษนะคะคุณหนู โทษนะคะ อุ้ยช่าง
แหลกขูละช้ำอุ้ยขอบคุณห้าร้อยบิตครับ
รูปหล่อ รูปหล่อคะ
ใครก็ไม่รู้ขอบคุณห้าร้อยบิตครับขอบคุณห้าร้อย
หล่อ
ครับ
บิตครับขอบคุณห้าร้อยบิตครับ บอกให้เขายกมือขึ้นพูดว่าอะไรแชทบอกให้เขายกมือขึ้นพูดว่าอะไร บอกให้พูดยกมือขึ้นพูดว่าอะไรแชท
อ่า
กูไม่ได้โดนแทงนะคะ
สวยครับสวย สวยครับ
โอเค
หาลอยได้ปะถ้าสวยอ่ะ
มีไลน์ไหมคะอยากได้ไลน์ติดต่อรูปหล่อ
ถ้า ถ้าสวยถ้าสวยขอห้าร้อยได้ปะ
อ๋อผมไม่เล่นไลน์อะครับ
เล่นอะไรคะ
ลายงุยหลอกสุกล่ามซุ่มมาก
เล่น ไม่เล่นดีกว่า
สมมุติเล่นอะไรเอ้าเดินหนีผู้ชายเดินหนี ดอกข้างในมีคนปะ
ลายกมูลู
คือเหี้ยอะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ลายุกลือมู
อุ้ย อุ้ยข่าวเฟิร์มสวัสดีค่ะ
หล่อไม่ไหวปะ
โอ้ย
เอ่อ โอ้
อู้
ลายชูหลอกหมูมากมึง
ยังผม จับกระเจียวนะครับ
อุ้ย โคตรหล่ออ่ะคุณลูกดูสิ อุ้ย
โอ้
ลายซื้อหลอกสูงมากนะแม่
มีซูราการาคู
หำไม่ใหญ่เนี่ยผมไม่เล่นด้วยนะครับ
ฟาดปากมึงหักอ่ะยอก
ทำไมอ่ะ อืมหักเลยนะตามโยกเลยนะคะ
อืม อืม ไม่ไหวปะ
อืม
ฮัลโหล ๆ
ว่าไง
ได้ยินหรือเปล่า
หลับสูบรวยคุยมากแม่
ที่สุดเลยลูก
อืม
ฮัลโหล
หล่อสุดรวมโอนมาก
หลับขูบล่ำคุ้มเริ่มคุม อืม ยกลือลือมือคือลือคือซุ่นมากแม่
อืมดาราซูรูฮูมือยกทำไม
มึงนะยกมือมึงไหน
ไม่ได้ยินเหรอคะ
หลอกสกรวยคุยมากแม่
อืมไม่ได้ยินปล่อยไปเถอะ
ได้ยินทำฟอร์มไม่ได้ยินนะมึง
อืม
โอเค
นี่ได้ยินหรือเปล่าคะรูปหล่อ
ครับได้ยินครับ
อ่าเห็นปะ
ใส่เกงขาสั้นนะอยากสั้นได้ไหม
อืม
อืม
เนี่ยผมมีเรื่องว่ะ
คุย ไปเรื่องอ่ะไปทำงานดีกว่าลูก
มึงแหลบสุบรวยคุยมากแม่ รวยคุยหลุมขุมมาก
ลุยคุยลุงเฮียอะไรวะสัตว์ไปดิไปก่อน ออกกันนี้ก่อน เฮียเฮ้ยอุ๊ย
อุ๊ย
มันทำมัดมันไม่ทำมัดทะแมงเลยเนาะ
ไม่ได้ปะ อีหลีไม่ได้ปะ
อะไรนะ
แป๊บ
แค่หา
ไม่ดูเนี่ย
วันดี วันดีค่ะสาว
เออ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้อย่างเงี้ยแย่งแม่ปะ
สวัสดีค่ะ
แย่งป้าอย่างงี้แย่งปะ
ๆชื่ออะไรคะ
อืม
ชื่อใจฟูค่ะชื่ออะไรคะ
โอ้ย
อืม
ชื่อลูเฟอร์ค่ะ
อืมลิซี่ค่ะ
ลูเฟอร์กับลูซี่เหรอ
ลิซี่ดวง
ออลิซี่
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
อ๋อลิซี่
ลิซี่
เนี่ย แล้วพวกหนูจะไปไหนกันคะเนี่ยหืมเดี๋ยวบอกแม่สิ
กอดหน่อยเดี๋ยวแม่เขากอด
อะไรคะ
จะ
หืม
อืมมันดีจัง
เออจะไป
ไปไหนกันคะ
จะไปหาเบียร์ดื่มค่ะ
อืม อืม
เขากอด
เออ
เครียดเหรอคะ
อืม
ค่ะเครียดนิดนึงค่ะ
เครียดเรื่องอะไรอะหนู
ไม่ขอกอดเลยอื
อืมหนูหนูเครียดเรื่องอะไร
ม
เอ๊ะแปลก
อะหนูเครียดเรื่องอะไร
หายเครียดเลยค่ะ
หนูเครียดเรื่องอะไร
อะไรคะไหนไหนแชร์แม่ฟังได้ไหมคะ
ๆกอดกอดกอดโอเค
อืม
หาย
ค่ะ
ไม่ก็ตามภาษาแม่สะแม่ลูกรักกันไง
เครียดแล้วค่ะ มันแปลกนะคะ
แต่อะไรคะ
ทำไมก่อนมีดันเสียง
เจ๊ก็เป็นแบบเนี้ย
เนี่ย
งบด้วยอ่ะ
เอ
เอาอยากได้บ้างเหรอ
อุ้ยผู้ช
อ
อยากได้บ้างเหรอ
ายผู้ชายอยากได้เหรออู้ก็ไม่บอกแม่
อยากได้เหรอ
กอด
อืม
เราพูดกับแม่สิคะ
กอดกอดกอดคนนี้เลยค่ะกอด
อยากได้เหรอ
เดี๋ยว
อยากได้
คนนี้
กอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
มั้งเหรอ
เลยค่ะคนนี้กอดเยอะๆ
เดี๋ยว
อู้
เลยค่ะ
จูรุดไหมคะ
โอ้มีของคุณแม่มีของดีด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะแม่เพิ่งทุบมาเมื่อกี้เลยค่ะ
คุณแม่
ไหนดูซิไหนดูซิ
อ๋อทุบอะไรอะคะ
ทุบขวดอื
อืม
ม
เออ
อื
อืม
ม
คืนนี้คุณแม่ไปงานไหมคะ
อ๋อ คุณแม่คะหนูเปียกไปหมดแล้วค่ะ
ไปค่ะ
อืมเปียกได้ไงไม่ได้ใช้อะไรเลย
ไป
ใช่
อืม รวยสูบหลับขุบรูปคุมมาก
รูซูราคูราซูรูฮู
หลับขุบรูปคุมเกินไปนะ
เหมือนขุน
ฮะ
คุยภาษาอะไรกันนะ
ขุน
เบิร์น
ไม่รู้เรื่อง
ด้วย
เหิน
ภาษาเจ๊ค่ะ
อืมเบิร์นเหินมากแม่เบิร์นเหิน
ตึก อืมเบิร์ดเหิดเบิร์ดเหิดที่สุดเลยลูกฮูพาขึ้น อืม หนูยังเครียดอยู่ไหมคะ
ไม่ไหวปะ
อ่าเครียด
เออจะไม่เครียดแล้วค่ะ
คนนี้น่าจะเครียดนะคะ
หัวแดงแล้วเนี่ย
แต่คนนี้น่าจะเครียดค่ะ
ไหนมาชี้หัวแดง
คนเนี้ยผู้ชายหัวแดง พี่ชายเนี่ย
ไหนคะหัวแดงเหรอคะ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตค้นตัวนะฮะ
จูรถเลย
ได้ไหม
พาขึ้น เป็นตำรวจอ่ะเจ็บไปน้ำกว่าไปแล้ว
ไปดีกว่า ไม่ว่าหลายดอกกันไปปะ
อ้าวเหี้ยตำรวจตำรวจ
คนไม่ได้แล้วมันเห็นชุดแล้วตำรวจ
เออ
เราต้องไปไถแล้ว เราเป็นดาวไถดีกว่า
เออ
ถ้าเป็นดาวไถกูเบิกรถแรงแล้ว
แล้วไปปลดล็อกอะไรเหี้ย
ถ้าเป็นดาวไถกูเบิกรถแรงแล้วแค่นั้นแหละ
ขายเลยห้าคนละห้าร้อยมาให้จูรถแล้วก็เดินหนีเลย
ห้าร้อยสิบคน ห้าหมื่น ไอ้เหี้ยไม่ได้เงินไม่ได้ดังใจ เลยคุยหลบขุมมากมึง
กูรู้คู่โมขุมมากมึง
แต่เมื่อกี้มึงพูดว่าพาขึ้นแปลก
<laughs> ติดปากไอ้เหี้ย
ๆผู้ชายลายผู้ลายชุย ผู้ลายชุยแม่ ได้ยินไหม
ได้ยิน
ผู้ลายชุยแปลว่าผู้ชายแปลว่าผู้ชาย
ลาย ผู้ลายชุยแปลว่าผู้ชายเหรอ
ใช่ผู้ลายชุย
ผู้ลายชุย
ข้อเงินสภาป้าแม่ แม่ไม่ข้อเงินสภาป้า
ไปสภาไม่ดี
ดีข้อเงินสภา
ไปสภาไม่ได้โดนกระทืบนะอย่าไปดอก
ข้อตัง
อย่าไป
ข้อ
อย่าไปสภาดอก อย่า กูเตือนมึง แล้วดอก
ว้าย
อุ๊ยขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษนะคะ
เป็นไรไหมคะ
ขอเป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แม่ขอโทษนะหนูแม่ขอโทษนะ
เห็นจักรยานผมไหมครับ
อยู่อยู่ข้างหลัง
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้
ดอกเกือบแล้วไหมล่ะ
กูไม่ได้ไม่ กูไม่ได้ชนมันมันขอโทษมันมันมันบอกไม่เป็นไรนะพี่อะไร
ดอก อุ้ย
รอเราป้า
อุ้ย อุ้ย
จีบนะ
เขาบายบายอะไรกันไอ้ดอก
ดูลงมาสิ
ดอก เขาบายบายอะไรไอ้เหี้ย ดอกเขาบายบายอะไรอ่ะน่ากลัว
โอ้ป้า
ไม่ดู มึงเดินมึงเดินไปดิดอก
ลิ้นอะไรอะ
ไม่รู้
งง
ไม่รู้ไปยืนเลยยืนเนียน
ไม่เป็นธรรมชาติเลยค่ะ
ลงโค้งหลักเถิกมากแม่
อุ้ยสาว
อุ้ยอุ้ยสาวสาว
หุยสวยมากเลยพา
โอ้ยบังจ้อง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 
ลำไยแห้ง
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะอ่ะพี่ไปสู่กับพี่น้ำหอมเอาหน่อยบ๊ายบายหน่อยเอา
บ๊ายบาย
บ๊ายบายให้หน่อย
สาวสาวบ๊ายบายให้หน่อย
บาย
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สองตัวข้างหน้านี่คือ
บายบายค่ะบายบายฝันดีนะคะ
เฮ้ยแย่งซีนเหรอ
ไหวป้าไม่
บายบา
เอออย่ากันซีนกันดิ
ย
ป้าไม่ไหวป้า
บายบาย
ไหวปะ
อ่ะกันซีนเหรอฮะไอ้น้อง
เออ
กันซีนอะไรคะ
น้องดูมือขวาพี่น้อง
อุ้ย
สักทรงองค์อะไร
มีของแหลมออกไปเร็ว
เอาไม่ใช่ต้องบอกว่ามือขวาสักทรงองค์แล้ว
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอเค
ใจนี้มันน่ากลัวกว่าเหี้ย
ใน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 
แงกแงกแงก
มีชัยโชคชัยมีวัวค่ะ
ใช่มีสเต็กค่ะวัวไม่มี
ก็ออกไปดีกว่าไปดีกว่าแถวนี้น่ากลัวไป
แม่แม่แม่แต่ว่าต้องใช้โหมดดีนะแม่
หมดไหนอ่ะ
เออลืมแล้วว่ะแป๊บนึงนะแม่ไม่ละ
อุ้ย
โอ้ย
ทำร้ายทำไมอ่ะ
แม่แม่แม่
ทำไมครับทำไมพูดสิ
แม่
หมันไส้อะค่ะ
ใช่ทำไม
แม่
บอกแม่สิอยู่ดีมาต่อยแม่คืออะไรอ่ะแต่มูจูลูบราบลู
ถามจริง
ลืมขึมเริ่มคุมลามคืมมาก
เฮ้ยใครนับถือ
ทำไมอ่ะ
ใครนับถือเธอเป็นแม่
นี่ไงลูกฉันทำไมเหรอยะ
คนไหน
ถ้าถ้าไม่ไปไหนกัน
เนี่ยลูกฉันเห็นปะ
ลำไยแห้ง
แป๊บเดียว
ลำไยแห้งทำไมคืออะไรลำไยแห้ง
นี่คืออะไรทายาประหลอดมาหรอหน้าขาวขนาดเนี้ยฮะ ยา
โอ้ยนี่อย่ามาว่าแม่นะนี่แม่โพกนานมากเลยนะรู้ป่ะ
ทำไมคะ
เป็นชั่วโมงนะรู้ป่ะ
เออลืมคึมลามโค้งลืมคึมลามคือ
ลำคุมลำคุมลามมากมากเลยลำคุม
บรามาบลื้อบรามาบลื้อเร
แหลงตายเลยแหลงตายเลยเย็ดเข้ม
ไม่รู้ ไอ้ไรไม่รู้เรื่องวะ
อะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เอ็งเสียงอ่อนแรงนะแบตหมด
พยายาม
แบตที่อ่อนล้านั่นก็คือ
หลงโค้งมาก
อะไรวะนะ
ไม่ไล่ไล่กูลูกกูเรื่องคือ
ลำกุ้มซ้ำลำปั๊ม
ปะปะหลังปังปามมาก
เขาหัว
ลำปั๊มลำปั๊มลำปั๊มยามาลากา
โอ้โห
แดดมาก
โอ้ชั้นไขมันนั่นชั้นไขมันเหล่านั้น
เป็นไงดูเอลแม่ดูเอลแม่ดูเอลแม่
นั่นก็คือภาพที่สยดสยองที่สุดของวันนี้
เริ่มเคิม
คือเหล่าไฮยีน่าที่ได้ทำการล่าวัวและต้อนจนจนมุม
โอ้ยน่ากลัวแล้ว
ไปดีกว่าด้วย
ไปไหนล่ะ
ไปไหนอ่ะไม่ได้ป่ะ
กลัว
สิเขากลัวเราเฉยนี่คือไงไอ้ดอก
เออกลัวกลัวได้ไง
อืม
เรากลัวเราไปเรียนเขียวดีกว่า
มะกอกซัมบรึง
หน้าตาเราออกจะน่ารัก
รวยคือมากมาก
หน้าตาเราออกจะน่ารักก็บอกเราน่า
โคหลามเสริมเหลิมเคิมเหลิมเติมเหลิมเคิม
เริ่มเคิมปุ่มปุ่ม
บะหลามปั๊มปั๊มมากมาก
ไปที่จีเหล็กดีกว่าเอ้ยตำรวจอยู่ข้างหลังคืออะไรวะ
อยากได้
ชอบตำรวจเลยเหรอ
อยาก
ชอบคนในเครื่องแบบ สวัสดีค่ะ
ตำรวจอยากอมคลองหลวงค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
ได้ไหมอ่ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรกันคะเนี่ย
สวัสดีครับอมอะไรดีครับ
สวัสดีค่ะอุ้ย
อยากหมู
คุณตำรวจจะให้อมอะไรล่ะคะ
มีหลายอย่างเลย
อันนี้ได้ไหมครับ
อะไรคะโอ้โห
อันนี้ได้ไหม
ปกติเล็กไปค่ะ
อยากอมปลายกระบอก
ใช่
อยากอมปลายกระบอกแล้วมีมีลูกกระสุนออกมา
ค่ะ
โอ้ยงี้งี้ก็ต้องของผมแล้วล่ะ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นไปโอ้โหดีขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เฮ้ย
ขอขอทั้งกระบอกสิไม่ใช่แค่ลำกล้อง
เฮ้ย
ในตึกไหมในตึกไหม
เฮ้ย
ในตึกไหม
ไปทำอะไรคะในตึกอ่ะ
เอาไหม เจ๊เอาไหม
ซอกตึก
ป่าป่า
ซอก
เอาไหมแม่เอานะคุณตำรวจเอา
ป่า
เฮ้ยเขาเอาจริงเหรอเนี่ยเฮ้ยหยอกเล่น
อ่ะแม่ก้มรอ
มาทำอะไรในตึกครับเนี่ย
แม่ก้มรอเลย
ตำรวจนะเรียกฉันมาไม่ใช่เหรอคะ
แม่ก้ม
เดี๋ยวดิสองคนเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยไปแล้วเอ้ย
ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะไม่เอาอ่ะไปไหนอ่ะคะ
ไปอ่ะ
ไปไหนเอ้ย
จะไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
ไปปฏิบัติหน้าที่
ทิ้งทิ้ง
เอาเอาหนีทำไมอะลูกหล่อไว้หนีเกีย
นี่ทำไมนี่เจ๊ได้ไงอ่ะเดี๋ยวออกไม่ได้ปะ
อ๋อรูปหล่อไปไหนคะ
ไปไหนมานี่เลยไม่ได้
มานี่เลยมาให้ต่อให้ดิมามาให้ต่อให้เนี่ยคนช่วยเหลืออะไรแกหนีสิคะรูปหล่อ
มาหนูเอาผ้าม่านมาปิดให้
ไปไหน
มาไอชี้ไปเลยชี้ชอบนี่ไปเลย
โอ้ย
ชี้ชอบ
ห้องว่างมีห้องว่าง
อุ้ยรูปหล่อ
โอ้ยด้านในเลยค่ะด้านในเลย
เร็วเช่าสภาไปแล้วเร็ว
ลานคูณเดอรูนมาก
เริ่มคุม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 มาก
อะไรวะน่ะ
ไปเหี้ยไป
คมขำมาดำเบืองมาก
อะไรอะ
ไอ้ทีมมารถตำรวจไอ้เหี้ยขับรถตำรวจดิ
รถล็อก
ล็อกเหรอไอ้เหี้ยเอ้ย
ตังไม่ไหวป้ามึงเติมไปป้าก็ต้องไปขอตังค์ดีๆละ
ใช่
ได้ตัง
มึงเคยเกลียดตัวเองวะกูถามจริงไอ้เหี้ย มึงเคยเกลียดตัวเองปะวะ
อย่าเป็นนางคนหล่อเป็นนางคนเฮียเลย
เฮ้ย
เธอบอกเธอชอบผู้ชายสไตล์แบดๆไงเราเป็นตุ๊ดแล้วเรามีกันมีกัญชาเป็นแพ็คๆเนี่ย
อืมแต่เดี๋ยวไม่มีเหี้ยไปที่จีเหล็กเว้ยเชื่อกู เดค่ะ
ครับผม
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อบ๊อบครับ
โสดมา แต่ไม่ใช่บ๊อบนี่
บ๊อบครับผม
ไม่ใช่บ๊อบปะ
บ๊อบครับ
บ๊อบบอก
บ๊อบบ๊อบอะบ๊อบบ๊อบอะ
บ๊อบบ๊อบ
อยากบวบมาค่ะ
อยาก
โทษที
ได้ไหม
เอาบวบไหมล่ะคะเปลี่ยนจากบ๊อบเป็นบวบไหมคะ
เกรงเกรงใจครับผม
ไม่ต้องเกรงใจคนกันเอง
ช่วงนี้เจ๊ของขาดขาดซะหน่อยไหม
แล้วครับผมโชคดีฮะ
ไปไหนอ่ะ
ไม่เป็นปะ เหมือนเดิมอ่ะ
อุ้ย อุ้ยเต็มเลยดอก ไปค่ะ
คนแต่งตัวรวย
ไปแล้วค่ะอีดอก อุ้ย
น่าเดินแมนมาก
อุ้ย
หนูอยากได้คนนี้เป็นเหมือนหนูอ่ะ
อุ้ย ดีค่ะ
ครับ
รูปหล่อ ลูกแม่ชอบน่ะ
เป็นแฟนพี่พี่จะดูแลอย่างดี เด็กไม่ต้องจีกูพาไปให้ดี เด็กที่ตู้เหลืออยู่สี่พัน
คนนี้หน้าหมาสวัสดีค่ะ
มุกจีบหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อผมหลงนะขอแบบมุกจีบสักมุกหนึ่งได้ไหม
ชื่ออะไรคะ
ยังไม่มีเลยครับ
ชื่ออะไรนะคะ
อา
ส่ง
อะไรนะ
เลยคุยไหลคุยไหม
อยากอยากกินจังเลยอ่ะ
หำใหญ่ไหมหำใหญ่ไหม
ลองจับดูได้ไหม
ตรงนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แปลกว่ะกูตัวเองว่ะ
เนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้เขาน่าคุยกว่าอ่าเนี่ยคนนี้เขา
จับดูดิครับ
ไม่อยากจับอ่ะอยากวัดไซส์ด้วยปาก
คุยกับเธอชอบหัว
ขออักมันเลยวัดไซส์กัน
ทำไมอ่ะ
พี่เด็กเดี๋ยวเอาเหล็กให้
อ๋อ
ใช่
เหลิบขืมเริ่มคืมเหลิบขืมเริ่มคุ้มมากแม่เหลิบขืมเริ่มคืมเหลิบขืมล้างโค้งมาก
ไม่
แต่งหน้าธรรมดาฉันลองพื้นเยอะไปหน่อยน่ะ
อ๋อเยอะมากเลยนะน่ะ
อุ้ยคนนี้เท่อะใส่แว่นเหมือนเราเลยอู้
โอ้ยโอ้ย
ไม่อยากจีเหล็กไหมไม่อยากจีเหล็กไหมหนูไม่อยากจีเหล็กมา
ทำเจหรือเปล่า
ไม่อยากจีเหล็กมา
เปล่า
เป็นผัวแล้วเป็นผัวแล้วเดี๋ยวเหล็กให้โอเคมา
ใช่
นั่นเรากินเหรอ
ดูเขาไม่ได้กับเราเลยวะ
จริง
เดี๋ยวเป็นให้เดี๋ยวเป็นให้
อ่าผมขาดตังอยู่หมื่นนึงอะ
ใช่เหรอคะ
ฮะ
อืม
สู้นะ
ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ
มาสิเอาไหมล่ะมาที่
มานี่มานี่มานี่
จริงเหรอ
มานี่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 
อ่าสองห้าเจ็ดฮะ
ฮะเจ๊เดี๋ยวพาน้องเขาไปกดตังค์เจ๊พาน้องเขาไปกดตังค์
สองห้าเจ็ดฮะเจ๊ฮะ
อืมมานี่ กดตังค์ที่ตู้นี่ คนไหนสัตว์ มาเดี๋ยวเดี๋ยวป้าอุ้มให้หนู
ฮะโอเคฮะโอ้โห
ตู้มันอยู่ตรงไหนวะ
นี่เจ๊อยู่นี่
อาเจ้ชื่ออะไรกันเหรอฮะ
หนักวะ
ปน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 
อาเจ้ชื่ออะไรกันเหรอ
อ่าหนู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 ลงกันนะเดี๋ยวป้านี่ก่อนหนูเป่าอะไร
ฮะ เอ่อเหมา
คุกเข่าหนูคุกเข่าก่อน
ทำอะไรผมอ่ะไม่เอาไม่เอา
คุกเข่าเฮ้ยบอกให้คุกเข่า
ไม่ทำอะไรไม่เอากลัว
เรียบร้อยเฟลเฟล ไม่ ไอ้เหี้ย วิ่งกระโดดเท่ากันเร็วว่ะ
กลัวกลัวกลัว เชี่ยเอ้ย เออ
หนูปล่อยหนูยอมเถอะไม่งั้นจะไม่แทง
ขอร้องขอร้องให้ทำผมได้ไหมขอร้อง ขอร้องผม
ถ้าหนู
พูดเรื่องใหม่ผมพูดอะไรผม
ถ้าหนูวิ่งเจ้าตายนะถ้าหนูวิ่งเจ้าตายถ้าหนูวิ่งตายนะหยุด
ไม่เอา
หยุดหยุด
หยุดไม่เอาอย่าผม
ถ้าไม่หยุดแทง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 
ขอร้องผมขอร้องผมขอร้อง
หยุดหยุดงั้นหยุดหยุดหยุด
อย่าเดิน
หยุด
ไม่ไม่ไม่ทำไมต้องฆ่าผมด้วยอ่ะ
ก็หยุด
ให้หยุด
หยุดดิ หยุด
วางลูวางลูกลงกล่องสิวางลูกลงกล่อง
หยุดสิ
หยุด
วางลูกลงกล่องสิ
กูบอกให้มึงหยุด
หยุด
วางลูกลงกล่องไม่ต้องทำผมด้วยอ่ะ
มึงหยุด ดิ
ไม่
ทำไมแล้วก็หยุดดิ
ไอ้
วางลูกลงกล่องไม่เอากลัวพาผมไปหาเพื่อนกล่องสิ
เหี้ย มึงหยุดดิ
ไม่ไป
ไม่เอาไม่เอา
หยุดเดี๋ยวก็หยุดไม่งั้นตายนะเอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าทำขอร้องขอร้อง
ไม่ปนมาแม่ปน แม่เอาไง แม่ปนจริงเหรอ ไม่ปนละกันแม่อย่าเลยแม่อย่าเขาบอกเขามาใหม่ไปดีกว่า
อีดอกแทง อีดอกแทงเขาจะจู้รุดเลยเหรอ แล้วบอกไม่แทงไงไปเพ่นนี่เปลี่ยนชุด
ไป
ไอ้เหี้ย
ไป
แทง
แล้วกูไม่ได้ปลอมตัวด้วย
อีดอกแทงเขาสิอะไร
สวัสดีครับ
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาเหี้ยเพื่อนมา วันดีใครอะไรเหี้ย
ไม่สวัสดีครับปลอมแอคเสียงอยู่ตอนนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับไอ้เหี้ย
Everything you know is in your mind.